อันนี้ถ้าไม่อยากให้พระสึกไว ควรอย่าไปบังคับเขา คือเขาจะบวชได้กี่วันก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น 3 วันอ่ะก็ให้เขาสึก หรือว่าเขาจะบวชสักอาทิตย์นึง หรือจะบวชสัก เดือนนึงก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยู่พระใหม่มาบอกคุยกับโยมพ่อโยมแม่ว่า จะสึกแล้วนะ แล้วโยมพ่อโยมแม่ก็พูดอย่างเงี้ย จะสึกมาทำไม สึกมาแล้วก็ลำบาก สึกมาแล้วก็ต้องมาทำงาน ซึ่งบางรูปบางคนเขาก็ได้ฟังแล้วมันแบบ มันหงุดหงิดอะ แบบว่า เอ๊ะ คนจะสึกมาทำไมต้องห้ามกันด้วย เหมือนห้ามคนออกลูกอะ มันก็ห้ามไม่ได้หรอก เหมือนห้ามคนสึกอะ มันก็ห้ามไม่ได้หรอก ซึ่งหลวงพี่ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คืออยากจะสึกเนาะ พ่อแม่ควรจะสนับสนุนว่าถ้าเขาอยากสึกก็ให้สึก คือมีประสบการณ์ของพระใหม่เนี่ย ตอนแรกเขาก็มาบวชสักเดือนนึงหรือว่าพรรษานึง พ่อแม่ก็บอกว่า อยู่นานๆนะ เราอย่าไปบอกอย่างนั้น ควรจะบอกว่าอยู่ได้เท่าที่อยู่ไหว แล้วอันนี้ก็จะมาเล่าถึงภูมิหลังของหลวงพี่กัน แต่ก่อนอะ ทำงานอยู่ แล้วส่วนมากชอบอ่านหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ พออ่านไปมันก็ซึมซับอิน ก็เลยอยากมาบวช แล้วจะบวชสักปีเดียวอยากรู้ทุกศาสนาว่าเขาทำยังไง จนครบปีละ ก็มีโอกาสได้บวชเรียน พอบวชเรียนก็5 ปี 4 ปีจบ แต่ปีนึงต้องปฏิบัติศาสนกิจอีกปีนึง ก็อยู่ไป ก็ได้ประมาณ 6 ปี หลังจากนั้นก็ไหลมาประมาณ 3-4 ปี เป็น 9 ปี แล้ว จาก 22 แล้วเนาะ จนมาถึง 31 เราบางคนบางรูปมันส่วนตัวอยากจะออกไปทำงาน ก็มีประมาณนี้